สาม
ครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนครู สมาชิกชาวสกสคที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพา ท่านมาดูเจ้ามะริด ที่ผมได้นำลงดินตั้งแต่ปีที่แล้วปลายฝนนะครับ ปลายฝน ก็ลงไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ ลงไปไม่กี่เดือน เพราะว่าตอนนั้นอยากได้ ความอยากได้ก็หาซื้อ แพงหน่อยก็เอาก็ หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับเพิ่งจะใกล้ๆ 3,000 เนี่ย คู่นี้นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังผมจะพาไปดู ก็ยอดอ่อนที่เขาแตกขึ้นมานะครับ จำไม่ผิดก็ ชุดนี้มาจากสวนที่จังหวัดระยองนะครับ ชุดนี้ วันนี้ผมก็ได้ทดลองตัด แต่กิ่งเข้าไป ก็ว่าจะแต่งกิ่งในส่วนอื่นด้วยก็ยังไม่ได้แต่ง แต่ช่วงนี้และฤดูนี้นะครับควรจะแต่งกิ่งเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า ในหน้าร้อนเนี่ยเขาต้องการ ใช้น้ำ ด้วย ความประหยัดตัวเขาเองในช่วงนี้เหมือนจำศีลนะครับเขาจะเก็บอาหารอะไรไว้ต่างๆเลี้ยงตัวเขาเอง ก็จะพามาดูอีกต้นนะครับ คู่กันต้นนี้เหมือนอยู่ในร่มจะเหมือนจะโตไม่เต็มที่ นะฮะส่วนต้นนี้คือมาคู่กันฮะเข้ากันได้นะครับเราซื้อมา ต้นนี้จะสูงใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะสูงจะสูง กับเท่าผมละต้นนี้ ซึ่งมันอยู่กลางแดดเข้าใจว่า ต้นไม้ถ้าอยู่ในที่มีแสงรับแสงได้เต็มที่ทุกมุมเนี่ยเขาจะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับแต่ยอดอ่อนเห็นไหมครับ นี่มะริดน้อยจากสวน ทางภาคตะวันออก เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกสองต้นนะครับ ที่เป็นต้น แรกๆที่ผมได้ เอาลงดินก่อนใครเลยในช่วงที่เรา ชื่นชอบแล้วก็เราศรัทธา อยากจะหามะริดมาปลูก ไว้ ในสวน อยากได้มากช่วงนั้นนะครับ เพราะว่าไป ติดตามทางข่าวสารแล้วก็ เขากำลังเป็นที่นิยมกัน ก็อยากได้มากก็ ไปติดต่อ ต้นนี้นะครับชุดนี้ก็มาเป็นชุดแรกที่ลงดินเลย ก่อนหน้านั้น นิดนึงนะครับ ประมาณสัก น่าจะเดือนนึงประมาณนะก่อนหน้านั้นต้นนี้ จากเมืองนนท์ก็เป็นพันธุ์ไทยเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นที่สังเกตว่าตรงนี้เลย อยู่ใกล้ร่มเงา ต้นไม้เก่านะครับ ต้นปีบอยู่ใกล้ ใกล้ต้นไม้อื่น ดูแล้วเขา การเจริญเติบโตเหมือนไม่เต็มที่นะครับ อยู่นะครับ อยู่ระดับนี้ของผมเองนะอกของผมเอง ตั้งที่มา ครั้งแรกประมาณ110 120เหมือนกันนะครับ ก็สนนราคาก็ไม่หนีกันนะครับ รวมค่าขนส่งแล้วก็ นู่นแหละครับ3,000นะฮะ เราอยากได้เท่านั้นครับมีเท่าไหร่ก็อยากได้อยากไปหามา ส่วนต้นนี้ มาพร้อมกันเห็นไหมครับลงดิน ไล่เลี่ยกันพร้อมกัน แต่ว่าเขาอยู่ค่อนข้างที่จะได้รับแสง มากกว่าต้นนู้นแล้วก็เป็นอิสระ ไม่ได้ยุ่งกับใครเลย รับแสงตรงๆแทบทุกด้าน เขาจะโตมากนะฮะต้นนี้โตมาก ซึ่งผมเดี๋ยวหลังจากที่ถ่ายทำคลิปนี้เสร็จก็จะ ตัดกิ่งนะครับตัดกิ่ง แต่งกิ่งเพื่อให้เขาได้ ลด การใช้น้ำให้น้อยลงแล้วก็อยู่ในช่วงฤดูแล้งเขาจะได้ แต่งรูปแต่งทรงของเขาให้พร้อมที่จะ รับความแห้งแล้งของอากาศต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ